สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับแม่หมอติ่งน้อยอ่านไพ่ทาโร่วันนี้มาพบกันกับดวงความรักรายสัปดาห์ของชาวราศีกุมภ์นะคะ ชาวราศีกุมภ์คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคม กรอบการทำนายสัปดาห์นี้กำหนดไว้คร่าวๆที่ 19-25 เมษายน ก็ คลิปนี้เป็นคลิปของคนที่มีแฟน มีคนคบ มีคนคุย รวมถึงคนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนด้วยนะคะ ก็ดูได้เป็นการเปิดไพ่โดยรวมไม่ใช่ดวงชะตาของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นแนะนำให้ชาวราศีกุมดูเป็นแนวทางก็พอนะคะ ไม่ต้องซีเรียสหรือเราไม่ต้องจริงจังมาก เพราะว่าการอ่านไพ่ในภาพรวมแบบนี้อาจจะไม่ได้ครอบคลุมชาวราศีกุมทุกคนนะคะ เอาละแถวบนเป็นชาวราศีกุมนะคะ แถวล่างเป็นคนที่คุณคุยด้วย เอาละสัปดาห์นี้จากหน้าไพ่ มันเหมือนกับว่า แถวบนเนี่ยไม่เท่าไหร่นะคะ แถวบนไม่เท่าไหร่ มีราชาไม้เท้าขึ้นมาถือว่าค่อนข้าง จริงจังกับความสัมพันธ์พอสมควรนะคะ คือถ้ารักถ้าคบแล้วอ่ะก็โอเคอ่ะ ก็โอเคก็คือไม่ใช่คนที่จะแบบว่าจะไปวอกแวกประมาณนี้นะคะ เพียงแต่ว่าพอมีอัศวินไม้เท้าขึ้นมาด้วยนี่ก็บางทีก็ต้องใช้คำว่าการโฟกัส ของชาวราศีกุมหรือคนแถวบนเนี่ยจะโฟกัสเรื่องการงานค่อนข้างมาก เวลาที่มีให้ความสัมพันธ์จะน้อยนะคะ เขาจะ มีเป้าหมายเรื่องงานชัดเจน แล้วก็จะสนุกสนานกับงานมาก แล้วก็ ความรักความสัมพันธ์นี้ไว้ทีหลังเลย และในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มี5ดาบขึ้นมาด้วย มีการทะเลาะเบาะแว้งกันค่อนข้างบ่อย อาจจะด้วยตัวคุณเองนะคะ ราชาไม้เท้า คุณเป็นคนที่มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองสูงมากนะคะ มั่นอกมั่นใจมาก เพราะฉะนั้นบางที ในความสัมพันธ์อาจจะทำให้เกิด ความขัดแย้งกันได้เช่นเดียวกันในความสัมพันธ์เหมือนกับว่าคุณก็ไม่ค่อยจะยอมประมาณนี้เพราะเชื่อมั่นในตัวเองสุดๆ แล้วก็บางที ด้วยความเป็นไพ่5ดาบอาจจะทำให้บางทีมันคำพูดคำจาอาจจะไม่ค่อยได้ระมัดระวังนะคะ เลยทำให้มีข้อขัดแย้งบ่อยๆหน่อย แล้วมี5ถ้วย หลักๆเลยไพ่5ถ้วยของคุณสภาวะอารมณ์ความรู้สึกของชาวราศีกุมหรือของคนแถวบนนะคะ ตอนนี้ มันเหมือนกับว่า ไม่มีความสุขอะค่ะ มันไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงว่าไม่มีความสุข แล้วก็ ถามว่าเบื่อไหมอาจจะมีเบื่อหน่ายด้วยนะคะ แล้วบางคนก็อาจจะเป็นเพราะว่าคุณสองคนไม่ค่อยมีเวลาให้กัน อันนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เกิดปัญหาในความสัมพันธ์นะคะ The World มันเหมือนกับว่าตัวคุณเองคุณอาจจะมีเรื่องที่อยากพูดอยากคุยอยากเคลียร์ กับอีกฝ่ายหนึ่งเหมือนกันนะคะ The World ถามว่าความรู้สึกเนี่ยต้องการไปต่อไหมไพ่ The World ขึ้นมามองว่าคุณอยากจะไปต่อนะ แต่เพียงแต่ว่ามันต้องได้คุยได้เคลียร์กันก่อน ต้องจัดการปัญหาก่อน แถวล่างเป็นยังไงบ้างมองว่าแถวล่างนี่แหละทำให้เกิดปัญหา อะไรอาจจะเป็นปัญหารักสามเศร้าได้นะคะมันมี7ถ้วยขึ้นมามี7ถ้วยมี The Lovers มี2ดาบ1เหรียญ The Empress มองว่าคนแถวล่างเนี่ยคือ ถ้าถามถึงความรู้สึกที่มีต่อแถวบนนะคะมองว่าเขาก็รักนะ ไม่ใช่ไม่รักรักชอบก็คือโอเคอยู่เพียงแต่ว่า อาจจะมีเสน่ห์เยอะไปหน่อยนะคะอาจจะมีเสน่ห์เยอะไปหน่อยขณะที่กำลังคบกันอยู่นะคะ1เหรียญขึ้นมามองว่าบางทีมันมีคนเข้ามาให้ความสนใจคนมายื่นไมตรีคนมาชอบมาอะไรอย่างเงี้ย แล้ว มองว่าหวั่นไหวแล้วล่ะมันมี7ถ้วยมันเหมือนกับว่าเป็นไพ่ของคนช่างเลือกเป็นไพ่ของคนที่มีตัวเลือกเป็นไพ่ของคนที่รักเผื่อเลือกอยู่ในสถานการณ์ที่ตัดสินใจไม่ได้หรือในอีกความหมายหนึ่งมันอาจจะหมายถึงว่าคุณสองคนเพิ่งจะเริ่มต้นคบกันไม่นานก็เป็นไปได้เหมือนกัน1เหรียญที่ขึ้นมาคุณอาจจะเริ่มเพิ่งจะเริ่มแสดงออกเพิ่งจะเริ่มคบเพิ่งจะเริ่มคุยนะคะเพิ่งจะเริ่มคุยแล้วฝ่ายเนี้ย เขาอาจจะไม่ได้มีใครนะคะอาจจะไม่ได้มีใครอื่นอาจจะคุยกับคุณคนเดียวนั่นแหละแต่ด้วยความที่มันเพิ่งจะเริ่มต้น อาจจะอย่างไพ่3ใบเนี้ยนะคะอาจจะหมายถึงว่าคนคนนี้เขายังไม่ตัดสินใจชัดเจนซะทีเดียวว่าเขาจะคบกับคุณเป็นแฟนไหมอาจจะเหมือนกับว่าณตอนนี้อาจจะคุยกันอยู่ ก็โอเคล่ะก็คบอยู่แต่ทีเนี้ยมันเหมือนกับว่าพอคบกันไปแล้วนะคะเริ่มต้นคบแล้วอาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยอย่างที่บอกแล้วฝ่ายนี้เขาอาจจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าจะไหวไหมณตอนนี้เหมือนเขากำลังจะตัดสินใจนะคะ2ดาบ The Lovers เขารู้ว่าเขากำลังจะตัดสินใจว่าเขาจะไปต่อกับคุณไหมจะพัฒนาความสัมพันธ์ไหมเหมือนที่บอกว่ามันมี2ประเด็นเนาะถ้ามีคนเข้ามาแทรก ก็อาจจะเป็นการตัดสินใจของเขาว่าเขากำลังจะตัดสินใจว่าจะเลือกใครระหว่างคุณกับอีกคนนึงนะคะที่เข้ามาแทรก กำลังจะตัดสินใจแต่ อาจจะยังตัดสินใจไม่ได้เร็วๆนี้นะคะ2ดาบคือบางทีมันยังมีปัญหาอยู่นะคะ เขายังตัดสินใจไม่ได้ด้วยอารมณ์ที่มันกำลังแบบเหมือนกับว่าทั้ง7ถ้วยทั้ง The Lovers มันเหมือนกับว่ามันมีอะไรบังตาบังใจเขาอยู่เขาตัดสินใจไม่ได้รักพี่เสียดายน้องนะคะอันนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันหรือถ้าอย่างที่บอกว่าไม่มีใครเข้ามาแทรกหรอกแต่ว่าตัวเขาเองเขาไม่มั่นใจในความสัมพันธ์นี้ มันเหมือนกับว่าพอมันมีปัญหาขึ้นมาคุณอาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วและตัวทางนี้เขาก็รู้สึกเหมือนกับว่ามันจะไปรอดไหมเขาก็กำลังพิจารณาอยู่ว่าจะไปต่อกับคุณไหม อันนี้บ่งบอกได้ว่า คนแถวล่างกำลังตัดสินใจว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นะคะ หรือในอีกแง่มุมหนึ่งนะคะในอีกแง่มุมหนึ่งบางที การทะเลาะเบาะแว้งของคุณอาจจะทำให้ช่วงนี้คุณห่างกันไปสักหน่อยนะคะมีปัญหาในเรื่องการติดต่อสื่อสารสองดาบคุณอาจจะไม่ค่อยได้พูดได้คุยกันในช่วงนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันทำให้คนแถวบนนะคะคุณก็เลยรู้สึกเหมือนกับว่าคิดถึงเนาะแล้วก็บางทีก็ไม่ค่อยมีความสุขประมาณเนี้ย แต่แถวบนคุณไม่ค่อยมีความสุขก็จริงอยู่ในเรื่องความรักความสัมพันธ์แต่ด้วยไพ่ราชาไม้เท้ากับอัศวินไม้เท้าขึ้นมามองว่าตัวคุณเองคุณก็ไม่ได้ทรมานใจอะไรมากมายนะคะอยู่ในช่วงที่บางทีคุณอาจจะคิดว่า น่าจะรับได้กับสถานการณ์นี้นะคะไม่ได้เครียดไม่ได้อะไรมากมายนักอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งบ้างนะคะ แต่ฝ่ายเนี้ยก็เหมือนกันคือมองว่าก็ไม่ได้ทุกข์ทรมานใจมากเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวมาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ ปัญหาอาจจะเล็กๆน้อยๆก็ได้นะคะถ้าไม่เกี่ยวกับมือที่3แต่ถ้าสมมติมีมือที่3เข้ามา มองว่าจริงๆความสัมพันธ์ถ้าเพิ่งจะเริ่มต้นไม่นานก็ความผูกพันกันอาจจะยังไม่เยอะมาก แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ เด็กถือถ้วยอาจจะชัดเจนว่าคุณสองคนอาจจะเพิ่งคุยกันอาจจะมี เมษสิงห์ธนูนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณนะคะชาวราศีตุลราศีกุม และก็อาจจะมีเมถุนด้วยกรกฎพิจิกมีน จะว่าไปแล้ว คุณสองคนอาจจะมีอายุที่แตกต่างกันค่อนข้างเยอะก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะมีไพ่เด็กมีไพ่ราชา อาจจะอายุแตกต่างกันทำให้บางทีก็เกิดปัญหาเวลาที่คบกันนะคะแล้วก็ เด็กถือถ้วยที่ขึ้นมาก็บ่งบอกอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันว่าความสัมพันธ์คุณอาจจะเพิ่งเริ่มต้นก็ได้ความรู้สึกมันยังอยู่ในช่วงที่อ่อนไหวแล้วก็เปลี่ยนแปลงได้ง่ายนะคะมีแฮงแมนขึ้นมาด้วย แฮงแมนต้องใช้คำว่าความสัมพันธ์ช่วงนี้มันจะนิ่งๆหน่อยอย่างที่บอกว่าสำหรับ บางคนอาจจะไม่ค่อยได้คุยกันด้วยซ้ำนะคะช่วงนี้มันเหมือนกับว่ากำลังมีปัญหา คาใจกันอยู่บางสิ่งบางอย่างทางนี้แถวบนก็อยากจะพูดจะคุยจะเคลียร์อยู่แถวล่างยังไม่มีคำตอบให้ตัวเองประมาณนี้ในปัญหาของทั้งสองคนที่เกิดขึ้นไม่ว่าเกิดจากเหตุผลอะไรก็ตามแต่นะคะความสัมพันธ์ช่วงนี้จะนิ่งๆอยู่นะคะมันอยู่ในช่วงหยุดชะงักเราไปเร่งอะไรไม่ได้นะคะแฮงแมนขึ้นมาเราต้องอดทนและรอคอยแล้วก็ประเมินดูความสัมพันธ์ในส่วนของเราเองนะคะว่ามันจะไปต่อได้ไหมมีปัญหาอะไรจะแก้ไขได้ไหมหรือเราต้องปรับเปลี่ยนตัวเราอะไรบ้างถ้าเราจะคุยกับอีกฝ่ายหนึ่งถ้าจะคุยจะเคลียร์กันเนี่ยจะต้องแก้ไขอะไรยังไงนะคะเป็นช่วงที่เราจะต้องมาประเมินดูแล้วนะคะสถานการณ์แล้วก็เด็กถือถ้วยใครบางคนอย่าลืมว่าใครบางคนนี่จะอ่อนไหวมากๆนะคะอ่อนไหวขี้ใจน้อยไม่ว่าเราจะเป็นฝ่ายไหนก็ตามแต่ให้คำนึงถึงตรงนี้ด้วยนะคะเวลาพูดเวลาจาถ้าได้พูดคุยกันนะคะ The Chariot ใครบางคนอาจจะคุยกับชาวราศีกรกฎหรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติแล้วก็ น่าจะได้พบกันไม่ค่อยบ่อยอาจจะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะเดินทางอยู่บ่อยๆนะคะไม่ได้อยู่ใกล้กันด้วย เพราะมีอัศวินไม้เท้าขึ้นมาด้วยอาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะที่ไม่ค่อยได้อยู่กับที่ The Devil สี่ถ้วย มีโอกาสสูงเหมือนกันที่ว่าในความสัมพันธ์ของคุณมันมีคนเข้ามาแทรก อาจจะเป็นตัวคุณหรือแฟนคุณคนแถวล่างเนี่ย ที่ว่าแอบ เหมือนกับว่าเผลอใจอะไปคุยกับคนอื่น คือคบกับคนแถวบนอยู่แล้ว คบกับคุณอยู่แล้ว แล้วก็พอมีคนเข้ามาก็แอบไปคุยด้วย อาจไม่ว่าด้วยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามแต่นะ ตอนนี้เหมือนกับว่ามันเกิดปัญหาขึ้นมาแล้ว เกิดปัญหารักสามเศร้า เกิดปัญหาการ ทำอะไรลับหลังกันแอบ ใช้คำว่านอกใจไม่รู้ได้ไหม อาจจะได้ก็ได้นะคะ คือมันเป็นสิ่งที่ ถ้าถามคนทั่วๆไปก็จะบอกว่านี่คือสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่ถูกตามถูกต้องตามทำนองคลองธรรมนะคะ ถึงแม้เรายังไม่ได้แต่งงานกัน แต่ในเมื่อเราตกลงใจคบกันเป็นแฟนมันก็ต้องซื่อสัตย์ต่อกันและกันนะคะ อันนี้คือความไม่ซื่อสัตย์ละ แต่ทีนี้เพียงแต่ว่าความรุนแรง อาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละคู่นะคะ แล้วก็ทีเนี้ย น่าจะแนวโน้มสัปดาห์นี้ยังน่าจะยังจัดการปัญหานี้ยังไม่ได้นะคะ The Devil ยังขึ้นมา คือน่าจะ ถ้าคนคนนั้นไม่ได้ตั้งใจจริง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาตัดสินใจแล้วนะคะ สี่ถ้วยนี่คือตอนนี้เขายังไม่ตัดสินใจ คนที่ต้องตัดสินใจ อย่างที่บอกอาจจะเป็นคุณหรืออีกฝ่ายหนึ่งก็ได้ เป็นใครก็ได้นะคะ ที่มีคนเข้ามาแทรก คุณยังไม่ตัดสินใจ แล้วก็คุณยังอยู่ในช่วงเบื่อๆหน่ายๆ แต่ไม่ได้หมายความว่า ชาวราศีกุมไม่ว่าคุณเป็นฝ่ายไหนคุณตัดสินใจได้นะคะ คือสมมุติว่าแฟนคุณคุยกับคนอื่น คุณก็มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจได้ว่าคุณจะคบเขาต่อไหมนะคะ คุณมีสิทธิ์เลือกเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไป ทำผิดก่อน เราถึงจะต้องมาตัดสินใจอะไรประมาณนี้นะคะ เราเป็นฝ่ายถูก เราเป็นฝ่ายที่ถูกทำร้ายจิตใจประมาณนี้ เราก็มีสิทธิ์ตัดสินใจได้ว่าโอเค ฉันไม่อยากจะทนหรอกอะไรประมาณเนี้ย ฉันจะไปแล้วอะไรเนี่ย ก็เชิญเธอไปอยู่กับคนนั้นเถอะอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน แต่ ด้วยหน้าไพ่มองว่า จะยังไม่มีการตัดสินใจอะไรในเร็วๆนี้นะคะ แนวโน้ม ยังคงแบบว่าคาราคาซังอย่างนี้อยู่นะ ดูคำแนะนำสิคะ 9ดาบ 9ดาบใครคนหนึ่งก็คิดมากอะอาจจะเป็นเราหรือเขาแหละ แต่ว่า9ดาบมันเป็นไพ่ที่ต้องใช้คำว่าคิดมากเกินจริงเยอะเลยอะไม่ค่อยใช้เหตุผล มันเหมือนกับว่าสถานการณ์ อันเนี้ยถ้าไม่พูดตามหน้าไพ่เลยนะคะ พูดตามประสบการณ์ตรงเลย 9ดาบนี่คือสถานการณ์เล็กๆนะคะ แต่ด้วยความที่ว่าควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เนี่ย อาจจะหมายถึง The Devil เนี่ยอาจจะหมายถึงแบบว่าการที่เราหมกมุ่นกับเรื่องนี้มากๆ จนเราควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ก็ได้ ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ แล้วก็คิดวนไปวนมาแต่เรื่องเดิม โดยที่ว่าก็รู้อยู่ว่ามันไม่มีคำตอบ ก็ยังคิดอยู่นั่นแหละ คิดอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็คิดไปถึงการตัดสินใจคนอื่น ไม่ใช่คิดการตัดสินใจของตัวเองนะ ตัวเองรู้ว่าตัดสินใจยังไม่ได้นะคะ ตัวเองรู้ว่าตัดสินใจยังไม่ได้ก็คิดวนอยู่นั่นแหละ พอสมมุติว่าถ้าสมมติว่าคุณคุยกับคนอื่น คุณอาจจะคุยกับเพื่อนสนิทคุณนะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนสนิทคุณถามว่า ทำไมเธอคิดอย่างนี้ไม่รู้แต่มันก็คิดอ่ะกินไม่ได้นอนไม่หลับคิด แล้วถ้าคิดแล้วแก้ได้ไหมไม่ได้หรอกแต่มันก็คิดประมาณเนี้ย เอาอย่างนี้เนาะถ้า ทำได้ก็หาอย่างอื่นทำเนาะอาจจะเป็นเพราะว่าบางทีเราให้เวลาว่างกับตัวเองมากเกินไปนะคะแล้วก็ไม่ต้องไปฟังเพลงซึ้งๆนะขอบอกเลยไม่ต้องไปฟังเพลงซึ้งๆหาอะไรทำนะคะคุยกับเพื่อนเที่ยวเล่นเกมดูหนังฟังเพลงอะไรไปนะคะแล้วก็ถึงเวลากินก็กินเวลานอนก็พยายามนอนให้หลับไม่ต้องไปคิดอะไรมากวางไว้ก่อนเลยนะคะ ประสาทจะกินเอาก้าวดาบขึ้นมา แล้วเราก็คิดแต่ในแง่มุมร้ายๆด้วยแหละ บางคนจะบอกอุ้ยก็เรื่องมันรุนแรงนะรุนแรงก็ช่างมันเนาะรักษาสภาพจิตของเราไว้เราจะได้มีแรงสู้กับปัญหานะคะ นอนถ้าเราไม่ได้นอนนี่มันเพลียนะเพลียแล้วก็เราก็จะคิดอะไรไม่ออกด้วยตัดสินใจอะไรไม่ได้ด้วยนะคะ เจ็ดไม้เท้าเจ็ดไม้เท้าต้องอดทนอีกพักใหญ่นะคะอุปสรรคยังอยู่ข้างหน้าเยอะอยู่ อาจจะบอกว่าบางทีเราอาจจะมีความแตกต่างกันเนาะเรื่องอายุเรื่องเชื้อชาติศาสนาอะไรประมาณเนี้ยพอมีความแตกต่างกันแล้วก็มันเหมือนกับว่าปัญหาถ้ามันเกี่ยวในกับเรื่องการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างถ้าเราเป็นคนตัดสินใจก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะตัดสินใจได้เร็วนะเราอาจจะไม่ได้เข้มแข็งหรือเราอาจจะไม่ได้มีความเด็ดขาดมากพอก็ได้อีกฝ่ายหนึ่งก็เหมือนกันเราไปเร่งรัดเขาก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเจ็ดไม้ที่ขึ้นมานะมันเหมือนกับว่ามันเป็นการเตือนเราว่าไม่ต้องไปคิดมากหรอกมันอีกนานประมาณเนี้ย คือสมมติว่าจบปัญหาเรื่องนี้อีกนะ อันนี้ไม่ได้ขู่นะคะแต่เจ็ดไม้เท้ามันต้องเหนื่อยจริงๆนะมันก็อุปสรรคโน่นนี่นั่นมาน่ะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราอดทนได้โอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จโอกาสที่เราจะมีความสุขสมหวังในสิ่งที่เราคิดเราทำอ่ะก็มีโอกาสสูงนะคะเพียงมันต้องใช้ความเข้มแข็งแล้วก็ใช้ความอดทนพยายามค่อนข้างเยอะนะคะ2เหรียญ คำแนะนำนะคะ9เหรียญ มองว่า2เหรียญคุณอาจจะกำลังพยายามที่จะทำให้มันไปรอดนะคะอาจกำลังชั่งใจอยู่ก็ได้2จิต2ใจ2เหรียญบางทีก็คือความลังเลใจเนาะ ก็ไม่ต้องรีบตัดสินใจ2เหรียญเรายังไม่ต้องรีบเราก็ประคับประคองมันไว้อย่างนี้แหละนะคะประคับประคองมันไว้อย่างนี้แล้วก็ขณะเดียวกันไม่ต้องไปรีบร้อนตัดสินใจอะไรก็ได้สำหรับตัวเราเองเรารอได้นะคะไม่ว่าเราจะเป็นฝ่ายไหนก็ตามแต่4ดาบคือในสัปดาห์นี้รอก่อนยังไม่ต้องไปเร่งรีบตัดสินใจหรือไปทำอะไรก็ตามอยู่นิ่งๆนะคะขณะเดียวกันเราก็ พยายามพักกายพักใจทำสมองให้โล่งๆกินให้ได้นอนให้หลับนะคะ แบบไม่นอนนี่ไม่เอา กลางคืนก็ต้องนอนแล้วก็พักผ่อนรักษากายรักษาใจของเราเยียวยาตัวเองว่างั้นเถอะชาร์จพลังนะคะชาร์จพลังเพื่อที่จะต่อสู้กับปัญหาแล้วก็ขณะเดียวกันก็ให้ คิดหาทางแก้ไขเนาะแล้วก็ประเมินสถานการณ์ว่ามันจะไหวไหมนะคะมันจะไหวไหม9เหรียญมองว่าให้เราถอยห่างออกมาหน่อยนึงนะคะ9เหรียญ9เหรียญมันเป็นไพ่ของความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่สมบูรณ์นักมันมีเป็นความสัมพันธ์แบบกึ่งเพื่อนกึ่งแฟนต่างฝ่ายต่างมีอิสระพอสมควร คือถ้าต่างฝ่ายต่างมีอิสระพอสมควรอาจจะหมายถึงความไม่ชัดเจนบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์นะคะอย่างที่บอกว่าบางทีคุณสองคนช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้คุยกันนักเราก็มีอิสระเขาก็มีอิสระเพราะฉะนั้น ก็ต้องทบทวนดูละว่า จะเอายังไงกับความสัมพันธ์ก็ให้โอกาสตัวเราเองทบทวนความรู้สึกเราให้โอกาสอีกฝ่ายทบทวนความรู้สึกเขาถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกว่าโอเคเราอยากไปต่อเราก็ ตัดสินใจเลยคุยกับเขาว่าเราต้องการไปต่อส่วนเขาจะตัดสินใจยังไงก็อีกเรื่องนึงแต่ในขณะเดียวกันอย่าลืมว่า เรา9เหรียญของเราเนี่ย หน้าที่การงานเรามีนะคะเงินเรามีชีวิตเราสะดวกสบายคำว่ามีของเราเนี่ยอาจจะไม่ต้องไปเทียบกับคนอื่นนะคะคือเราพอใจนะตรงเนี้ย เรามีแค่นี้เราอาจจะพอใจก็ได้เราก็ว่าเราเจ๋งแล้วประมาณเนี้ยนะคะ เราอยู่ได้สบายๆนะคะ9เหรียญเราไม่ต้องพึ่งพาใครเพราะฉะนั้นก็ ต่อให้เราเป็นโสดต่อให้เราไม่ได้คบกับคนคนนี้ต่อให้เราได้เลิกกันเราก็ไม่เดือดร้อนอะไรนะคะแล้วก็มีแค่เยียวยาหัวใจตัวเองนิดๆหน่อยๆก็สบายๆแล้วนะคะ สัปดาห์นี้จะอยู่ประมาณนี้นะคะจะยังไม่มีการตัดสินใจทำอะไรทั้งนั้นแล้วก็ถ้ามองเป็นคำแนะนำก็คือยังแนะนำให้ประคองช่วงนี้ไปก่อนนะคะ เป็นไพ่พลังงานต่างชาติเดี๋ยว The Emperor The Emperor เนี่ยบอกว่าบางทีเราก็ต้องอดทนแล้วก็หนักแน่นกับความรู้สึกของเราเองนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีเมษที่คุณคุยด้วยนะคะแล้วก็อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้อย่างที่บอก ค่อนข้างมีเปอร์เซ็นต์สูงที่อายุจะต่างกันเยอะ The Emperor ขึ้นมามองว่าขอแนะนำว่าต้องหนักแน่นในความรู้สึกของตัวเองนะคะหนักแน่นแล้วก็มั่นคงแล้วก็มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองคิดและก็ตัวเองทำถ้าสมมุติว่าคุณคิดว่าแม้ว่าคุณจะเป็นฝ่ายไหนถ้าคุณชอบคุณรักที่จะทำ ที่จะคบกับคนคนนี้ต่อก็ต้องเดินหน้านะคะวางแผนให้ดีว่าคิดให้รอบคอบคิดให้ดีว่าปัญหาอยู่ตรงไหนเป็นขั้นเป็นตอนนะคะใช้เหตุผลด้วยปัญหาอยู่ตรงไหนจะแก้ยังไงนะคะเอาให้ชัดเจนแล้วก็มุ่งมั่นที่จะทำแบบนั้นด้วยความตั้งใจ ไพ่ The Emperor จะไม่ทำหล่อแหละนะคะจะชัดเจนทุกสิ่งทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุผลในการกระทำทุกอย่างจะไม่ค่อยได้ใช้อารมณ์ด้วยนะคะแล้วก็จะว่าไปแล้วอาจจะหมายถึงอีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นไปได้เหมือนกันอาจจะหมายถึงว่า อีกฝ่ายหนึ่งเขาอาจจะ มีความมั่นอกมั่นใจหรือเขาเป็นคนแบบนี้เป็นคนดื้อรั้นเป็นคน ดูดีเป็นคนมีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างทีเนี้ยการที่ตัวเราอ่ะจะคุยกับเขาจะคบกับเขาเราก็ต้องปรับให้เข้ากับเขาประมาณนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะหรืออาจจะหมายถึงเราต้องเข้าใจในความเป็นตัวเขาคือตัวเขาไม่โรแมนติกนะคะไม่โรแมนติกไม่แสดงออก เพราะฉะนั้นตัวเราเราก็ต้อง เข้าใจในตัวเขาด้วยนะคะคือไพ่ใบหนึ่งความหมายมันเยอะอาจจะต้อง ค่อยๆฟังแล้วก็ปรับดูว่าเข้ากับเราตรงประมาณไหนนะคะ จริงๆจะว่าไปแล้ว มองไปในแง่มุมแรกที่พูดเมื่อกี้นะคะแง่มุมแรกที่บอกว่าถ้าเรามั่นใจในความรู้สึกตัวเราเองเราก็สู้นะคะสู้แล้วก็พยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้ด้วยความมุ่งมั่นและมั่นใจของเราเองแต่ถ้าสมมุติว่าเมื่อไหร่ถ้ามันไปต่อไม่ได้นะคะเราก็ต้องยอมรับด้วยจิตใจที่เข้มแข็งแล้วก็มั่นคงเหมือนไพ่จักรพรรดินะคะเหมือน The Emperor เราจะไม่มาอ่อนแอหรืออ่อนไหวกับเรื่องราว พวกแบบนี้นะคะเราจะโฟกัสที่เรื่องงานเรื่อง ชีวิตความมั่นคงของตัวเราเองนะคะ เอาละประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีกุมภ์คนที่มีแฟนมีคนคบมีคนคุยอาจจะไม่ได้ครอบคลุมทุกคนแต่ก็เป็นกำลังใจให้นะคะฟังสนุกสนุกก็ได้สัปดาห์หน้ามาเช็คดวงความรักกันใหม่นะคะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ